สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางแฟนเพจทุกท่านนะคะ และกราบสวัสดีลูกค้าที่เป็นแฟนเพจใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามเพจนกนะคะ วันนี้นะคะ รถสีแดง เซลล์ก็ใส่ชุดสีแดง ลูกค้าแยกออกไหมคะ <laughs> ไม่ได้ละค่ะ เพราะว่ามันใกล้วันตรุษจีนชุ่งชิงชุ่งชิงกันแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเป็นสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สวยไหมคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น ลูกค้าบางท่านยังไม่ทราบเลย ถ้าไม่ได้สังเกตเสาอากาศนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยค่ะ แต่ Ative เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้า ที่ต้องใจเย็นในการรอคอยนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า รอเหมือนกันทุกๆศูนย์นะคะ นี้นกขออนุญาตชี้แจงเป็นตัวแทนของฝ่ายขายทั่วทุกโชว์รูมเลยก็แล้วกันนะคะว่ารถรุ่นนี้ยังไงต้องรอนะคะ ถ้าท่านไหนจองที่ไหนไว้แล้วยังไม่ถึงคิว ลูกค้าไม่ต้องยกเลิกนะคะ จองโชว์รูมนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้ายกเลิกแล้วมาต่อคิวที่ที่ไหนที่ใดที่หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นที่โตโยต้าพระอินทร์ก็ได้ จะยิ่งมาต่อท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูรถนิดนึง ตากล้องคนนี้ไม่ได้เป็นใครนะคะ ลูกสาวนกเองค่ะ มีอยู่คนเดียวที่สามารถถ่ายรูปและอัดคลิปให้นกและได้ถูกใจที่สุด สวยไหมคะ เหมาะสำหรับสาวเปรี้ยว เดี๋ยวมาดูลูกค้านกกันว่าเป็นสาวเปรี้ยวแค่ไหน วันนี้ขายรถสีแดงเซลล์ก็ต้องใส่สีแดงตาม ให้ balance กัน match กันทุกอย่าง เดี๋ยวมาเจอลูกค้ากันค่ะ น้องเบียร์คะ น้องเมย์คะ พี่ขออนุญาตเชิญหน้ารถนิดนึงค่ะ ลูกค้าบอกว่ากำลังจะทำความคุ้นเคยกับตัวรถ เซลล์ฐานิตมาขัดจังหวะอีกแล้ว เชิญค่ะ เดี๋ยว พี่ขออนุญาตแนะนำนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าของนกนะคะ ที่เป็นเจ้าของรถตัวจริงนะคะสีแดงแรงฤทธิ์เหมาะกับสาวมั่นมากๆเลยนะคะ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต สวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะ น้องเมย์สวัสดีค่ะ น้องเบียร์สวัสดีค่ะ ก็คงจะเหมือนเดิม พี่จะให้ให้น้องเมย์บอกกับลูกค้าพี่ทางเพจนิดนึงว่าน้องเมย์เดินทางมาจากที่ไหน แล้วอะไรถึงต้องมาซื้อรถกับพี่ในเขาเรียกว่าเส้นทางที่ค่อนข้างไกลอยู่ แต่เราเหนียวแน่นต่อกันเนอะเราไม่ทิ้งกันเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้น้องเมย์บอกเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็เห็นจากในเพจนะคะแบบ
ขอโทษนะคะน้องเมย์ระวังกดโดนปุ่มนี้นะคะ
ค่ะค่ะก็เห็นจากในเพจอะค่ะพี่เขาแบบว่าแนะนำดีแบบว่าดูแลลูกค้าดีอะค่ะก็เลยสนใจตรงนี้ค่ะ
แล้วการการบริการเป็นไงบ้างคะตั้งแต่เริ่มต้นที่เรานัดเซ็นสัญญาการการให้คำปรึกษา การแก้ไขปัญหามีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เมย์ไม่ค่อยติดอะไรเลยค่ะ แบบว่าพี่เขาอะบริการดีมากทุกอย่างเลย ใส่ใจลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วรถรอนานไหมคะ เอาความจริงไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าถ้ามองในลักษณะแบบแบบนี้นะคะ ก็นานค่ะ แต่ก็อย่างที่พี่บอกแบบว่ารถเพิ่งออกใหม่เนาะคนก็สนใจเยอะก็เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็พี่ก็จะบอกข้อมูลลูกค้าตรงๆเลยนะว่า
ใช่
รถรอนานนะคะ เราจะไม่มีพูดให้ลูกค้าตั้งความหวังหรือคาดหวังไว้เลยว่า โอ้รถเราต้องมาเร็วมาไวไม่มีเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ เห็นรถครั้งแรกแล้ว
ชอบชอบมาก ชอบตั้งแต่ว่า
เปิดเปิดให้ลูกค้าดูเลยค่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ใช่สวยมาก
เนาะ น้องน่ารักด้วยนะคะเหมาะกันมากเลยกับรถสีแดงจ้ะเป็นรถป้ายแดงคันแรกไหมคะ
ค่ะ คันแรกค่ะ
ค่ะ ถูกใจเนาะ
ใจ
เดี๋ยวยังไงให้ให้ให้คุณเบียร์เอ่อบอกลูกค้าพี่ทางเพจเพิ่งเจอกันวันแรกกับพี่เหมือนกันนะคะ เป็นไงบ้างคะรถถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจไหม
ลูกค้าหน้านิ่งมากเลย
ถูกใจครับ รู้สึกดีใจมากครับ
ค่ะโอเค
ค่ะ
จะมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าพี่ทางเพจไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบว่าอยากได้รถคันใหม่นะคะ เมย์แนะนำพี่นกเลยนะคะ ค่ะ บริการลูกค้าดีมากจริงๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยนกยังไม่ได้ทานข้าวเช้านกว่านกไม่ต้องทานแล้ว คืออย่างที่นกบอกนะคะทุกทุกทุกประโยคทุกๆคำพูดของลูกค้าเนี่ยที่มีเอ่อคำชมเชยมาให้กับนกนะคะ นกรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ประทับใจแล้วก็มันเป็นแรงขับเคลื่อนพลังงานที่ดีต่อไป มันทำให้เรามีแรงกายแรงใจในการทำงานในครั้งต่อต่อไปทุกๆวินาทีทุกๆเวลาเลยค่ะทำให้นกไม่ท้อเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลยเนาะอ่ะถ้างั้นวันนี้นะคะ นกจะไม่รบกวนลูกค้านานเพราะเดี๋ยวลูกค้าต้องเดินทางกลับที่ที่ที่พักต่อนกไม่